สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเราก็จะมีเรื่องของกฎหมายที่น่ารู้ต่างๆมาพูดคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะและวันนี้ค่ะเราจะคุยกันในเรื่องของใบสั่งใหม่นะคะซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้กำหนดออกมาแล้วก็จะมีผลบังคับใช้อาจจะมีผลนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้หมายถึงว่าจะนำมาใช้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปแต่ว่าหลักเกณฑ์นะคะที่เป็นค่าปรับเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังกันนะคะว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะกับวิทยากรของเราค่ะเป็นตัวแทนกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนพันตำรวจเอกดอกเตอร์ฤทธิชัยช่างคำค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาคุยกันเช่นเคยนะคะเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้เองก็คือใบสั่งใหม่นะใบสั่งรูปแบบใหม่นะคะจะเป็นอย่างไรรวมถึงในเรื่องของค่าปรับนะก็มีการปรับเกณฑ์ใหม่เหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะคะก็เลยอยากจะให้ผู้กำกับได้อธิบายในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศใบสั่งจราจรแบบใหม่นะคะซึ่งจะเริ่มใช้ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะคือปลายปีนี้
ครับครับ
แต่ว่าเกณฑ์ค่าปรับเนี่ยเห็นบอกเริ่มใช้แล้ว
เริ่มใช้แล้วครับ
นะตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
ก็คือในในเรื่องนี้นะครับก็คือประกาศมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็มีพลตำรวจโทนะครับดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์นะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะผู้รับผิดชอบงานด้านการจราจรนะครับได้ขยายความเพิ่มเติมนะครับว่าการประกาศในครั้งนี้นะครับจะเป็นสองส่วนนะครับที่ประกาศใช้ก็คือในส่วนแรกคือใบสั่งจราจรแบบใหม่
ค่ะ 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 อืม
นะครับในส่วนที่สองก็จะเป็นเกณฑ์กำหนดค่าปรับนะครับตามที่เปรียบเทียบตามกฎหมายฉบับใหม่
ค่ะ อ่า
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเราคุยในเรื่องของใบสั่งก่อนดีไหมคะบางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะใบสั่งก่อนที่จะเปลี่ยนแบบใหม่เนี่ยใช้มานานหรือยังอ่าแล้วความเป็นมาของใบสั่งนี้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ ครับ ครับความหมายก่อนนะครับความหมายของใบสั่งนะครับใบสั่งก็คือบันทึกการจับกุม
ค่ะ
นะครับที่เจ้าที่ตำรวจจราจร
ค่ะ
ได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายจราจร
ค่ะ
นะครับซึ่งใบสั่งแบบเดิมก็มีสองแบบเหมือนกันนะครับแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นให้กับนะครับคือเขียนด้วยมือ
ค่ะ
นะครับเขียนด้วยมือแล้วก็ให้กับผู้ขับขี่ไป
ค่ะ
นะครับ
ถ้าคนขับไม่อยู่ก็
ครับนั่นก็จะเป็นแบบที่สองใช่ครับแบบแรกก็คือเมื่อพบการกระทำความผิดแล้วนะครับหลักเกณฑ์ในการตรวจจับนะครับผู้ที่ทำผิดกฎหมายจราจรนะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะมีขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกก็คือจะสังเกตนะครับจะสังเกตเกี่ยวกับรถที่วิ่งอยู่ในถนนหนทางเนี่ย
ติดไว้ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับว่ามีการทำผิดกฎจราจรหรือไม่นะครับอย่างเช่นมีการขับรถประมาทหวาดเสียวไหมนะครับมีการคล่อมนะครับขับรถคล่อมเลนไหมกีดขวางการจราจรไหมนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับการขับรถกีดขวางการจราจรคือเราอยู่เลนหนึ่งจะเปลี่ยนไปเลนสองเลนสาม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มันก็ทำให้รถที่วิ่งอยู่ในเลนสองเลนสามเนี่ยมันติดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าขับรถกีดขวางการจราจร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพอเจ้าที่ตำรวจพบเห็นการกระทำความผิดซึ่งหน้าในลักษณะนี้แล้วนะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะโบกรถคันที่กระทำผิดกฎหมายจราจรเนี่ยนะครับให้จอดแล้วก็ตรวจสอบนะครับสอบถามว่าทำไมถึงขับรถในลักษณะนี้คุณจะรีบไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะแจ้งข้อหานะครับว่าการขับรถในลักษณะนี้ผิดกฎหมายจราจรข้อหาอะไรนะครับแล้วก็เดิมเราก็จะเรียกเก็บใบขับขี่มาก่อนนะครับแล้วก็ออกใบสั่งให้
ค่ะ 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 อืม
นะครับซึ่งใบสั่งแบบเดิมมันเขาเรียกว่าใบรับใบแทนใบขับขี่
ค่ะ
นะครับก็คือสามารถที่จะใช้นะครับใบสั่งนี้แทนใบขับขี่ได้เจ็ดวันนะครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยเมื่อได้รับใบสั่งแล้วนะครับผู้ที่ถูกออกใบสั่งเนี่ยต้องไปชำระค่าปรับที่สถานีตำรวจท้องที่ภายในเจ็ดวัน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ในระหว่างที่เขาในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันนะครับสมมติว่าเขาไปกระทำความผิดอีกท้องที่หนึ่งหมายความว่าได้ใบสั่งแล้วนะครับวันรุ่งขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับยังไม่ไปเสียค่าปรับแต่ก็ยังขับรถอยู่นะครับพอขับรถไปแล้วไปเจอด่านหรือไปเจอ
ค่ะ แล้วได้ใบสั่งเพิ่ม
เจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ
ตรวจจับ
ค่ะ
คือทำผิดกฎหมายจราจรอาจจะข้อหาเดิมหรือข้อหาใหม่นะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะขอดูนะครับว่าขอดูใบขับขี่นะครับเราก็เอาใบสั่งเนี่ยให้ดูว่าผมโดนใบสั่งเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตอนนี้
อันนี้ก็คือสมัยก่อนนู้นอ่า
ใช่ใช่
ที่ให้ใบสั่งแล้วต้องยึดใบขับขี่ไว้
ใช่
ใบสั่งก็เลยสามารถใช้แทนใบขับขี่ได้ อ่านี่พูดถึงสมัยก่อนนะคะ
ใช่ สมัยก่อนนะครับอันนี้คือความหมายของใบสั่งนะครับก็คือภาษาชาวบ้านก็คือใบสั่งอ่าคือคือเจ้าที่ตำรวจสั่งให้ไปเสียค่าปรับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือไม่มีใครอยากจะได้ใบสั่งอะนะ แต่เชื่อว่าในในชีวิตหนึ่งของคนนะคะที่จะต้องใช้รถใช้ถนนขับรถอยู่เนี่ยก็อาจจะเคยโดนใบสั่งนะบางคนอาจจะเจตนาหรือไม่เจตนา
ครับ ครับ
หรือไปจอดรถในที่ห้ามจอดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งกฎจราจรเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็อันนั้นคือใบสั่งแบบเดิมอ่าแบบชนิดแรก
ค่ะ
ชนิดที่สองก็จะเขาเรียกว่าใบสั่งแปะนะครับใบสั่งแปะนี่ก็คือกรณีเจ้าที่ตำรวจไปตรวจพบ
ค่ะ อืม
จอดรถในที่ห้ามจอดหรือจอด
ค่ะ ค่ะ
กีดขวาง
ไม่เจอคนขับ
ไม่เจอคนขับหรืออาจจะเจอคนขับแต่คนขับไม่กล้าแสดงตัว
ค่ะ
นะครับเจ้าที่ตำรวจก็จะเขียนใบสั่งแล้วก็แปะไว้ที่หน้ารถ
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือแบบเดิม
ค่ะ
นะครับต่อมาก็มีการแก้ไขนะครับสาเหตุที่มีการปรับปรุงแก้ไขใบสั่งแบบใหม่นี่นะครับก็คือก็สืบเนื่องมาจากมีการแก้ไขพระราชบัญญัติจราจรทางบกปีพศสองพัน
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็แก้ไขใหม่นะครับเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์
อืม ค่ะ
นะครับการขับขี่รถการใช้ถนนและเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็มีการแก้ไข
ค่ะ อืมคือตามยุคตามสมัยนะคะเรียกว่าใบสั่งก็เปลี่ยนมาตามยุคสมัย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับครับคือใบสั่งที่เปลี่ยนมาใหม่นี้ก็จะมีการยกเลิกในในเรื่องหลายเรื่องนะครับก็คือยกเลิกในเรื่องการที่
อ่าค่ะ ค่ะ
การที่ออกใบสั่งไม่ต้องยึดใบขับขี่นะครับแล้วก็เพิ่มช่องทางในการชำระค่าปรับไว้ในใบสั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือรูปแบบก็จะเปลี่ยนไปนะครับการออกใบสั่งในในรูปแบบใหม่ตามกฎหมายฉบับใหม่นี้นะครับก็คือจะออกใบสั่งในลักษณะความผิดซึ่งหน้าแบบเดิมก็คือเจ้าที่ตำรวจจราจรตรวจพบนะครับการกระทำความผิดกฎหมายจราจรก็จะเขียนใบสั่งให้กับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ขับขี่นะครับ
อืมอันนี้ยังมีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนก็คือไม่ให้ยึดใบขับขี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะใช้วิธีการตัดคะแนนมาเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตามกฎหมายจราจรฉบับใหม่ที่มีผลบังคับใช้แล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วกรณีที่สองก็คือจะเป็นช่องช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือในการชำระค่าปรับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในใบสั่งใหม่นี้นะครับเพิ่มการชำระค่าปรับสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปนะครับไปโรงพักที่เดียวเลยนะครับไม่มีไปรษณีย์ไม่มีธนาณัตินะครับแต่ณปัจจุบันนะครับการชำระค่าปรับเนี่ย
ต้องไปโรงพัก ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถชำระได้สี่ช่องทาง
ค่ะ
นะครับช่องทางแรกก็คือนำใบสั่งที่ได้เนี่ยนะครับไปชำระค่าปรับที่สถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ
ค่ะ
ที่เราโดนใบสั่ง
ค่ะ
สมมติว่าเราโดนใบสั่งที่สน.บางเขน
ค่ะ
ในเขตสน.บางเขน
อืม
นะครับเราก็สามารถที่นำใบสั่งไปชำระค่าปรับที่สน.บางเขนนะครับวิธีที่สองก็คือ
ค่ะ
สามารถชำระค่าปรับได้สถานีตำรวจทั่วประเทศ
สอนอไหนก็ได้
สน.ไหนก็ได้นะครับวิธีที่สามก็คือ
ค่ะ
ซื้อธนาณัติหรือตัวแลกเงินนะครับ
อืม
สั่งจ่ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมกับแนบสำเนาใบสั่ง
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ
อันนี้คือยังมีอยู่
มีอยู่
แต่ แต่ปัจจุบันคนอาจจะไม่ได้ใช้นะแต่ว่ากฎในกฎหมายยังเขียนไว้อยู่
ครับครับอันนี้อาจจะยุ่งยากกว่าหลายๆวิธี
เออ
นะครับก็คือซื้อธนาณัติหรือตั๋วแลกเงินนะครับวิธีที่สามนะครับวิธีที่สี่ก็คือชำระโดยผ่านอิเล็กทรอนิกส์บัตรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับบัตร
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตอะไรต่างๆ
อ่าอ่าเรียกว่าช่องทางที่สี่นี่แหละที่จะน่าจะสะดวกที่สุดนะคะสำหรับในยุคนี้นะคะ
นะครับ ใช่ครับ ครับตอนนี้พอกำหนดรูปแบบใบสั่งแบบใหม่ออกมาแล้วนะครับมันต้องมีการกำหนดอัตราค่าปรับ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นต่ำไว้
อ๋อค่ะ
นะครับที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงสอง สองอย่างก็คืออย่างแรกคือแบบของใบสั่งแบบใหม่
ค่ะ ใบสั่งแบบใหม่คือหน้าตามันมันจะเปลี่ยนไปเลยไหมคะส่วนไหนที่ที่มันต่างจากเดิม
ครับ ใบสั่งแบบใหม่มันจะเพิ่มนะครับเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือช่องส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องปฏิเสธ
ค่ะ
เมื่อถูกข้อหาเพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีนะครับหลังๆมาเนี่ยการออกใบสั่งเนี่ยมันจะใช้การนอกจากการจับกุมความผิดซึ่งหน้าแล้วนี่นะครับการออกใบสั่งทุกวันนี้จะใช้กล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วี หรือกล้องวงจรปิดเนี่ย
อืม
จับนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขับรถฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทางเปลี่ยนช่องทางเดินรถอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้เรียกว่าเพื่อความแม่นยำแล้วก็เป็นหลักฐานที่เถียงไม่ได้
ใช่ ครับอันนี้เขาเรียกว่าใบสั่งทางไปรษณีย์
ใบสั่งทางไปรษณีย์อันนี้ส่งถึงบ้าน
ส่งถึงบ้านนะครับพอส่งถึงบ้านเนี่ยถ้าเราชำระค่าปรับเนี่ยในใบสั่งนะครับมันจะจะมีวันเวลาเกิดเหตุ
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันเวลาเกิดเหตุถนนที่เกิดเหตุ
ค่ะ
นะครับข้อหา
อืม
นะครับข้อหาแล้วก็จะมีภาพถ่ายรถเราที่ฝ่าฝืน
ค่ะ
นะครับกำหนดอัตราความเร็วหรือฝ่าฝืนเครื่องหมายบนพื้นทางนะครับก็คือในใบสั่งเนี่ยนะครับมันจะมีข้อความมีชื่อนามสกุลผู้ครอบครองรถ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับข้อหาที่กระทำความผิด
ค่ะ
นะครับสถานที่เกิดเหตุก็คือถนนอะไร
อืม
วันเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นช่องมันจะมีรูปรถ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรูปรถที่เรากระทำความผิดหรือผู้ขับขี่กระทำความผิด
ค่ะ อืม
นะครับเขาจะซูมให้เห็นทะเบียน
เห็นทะเบียนรถเลย
ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีช่องผู้ครอบครองหรือผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับใบสั่ง
ค่ะ อืม ซึ่งผู้ครอบครองผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือเจ้าของรถนี่อาจจะไม่ใช่คนขับในเวลานั้น <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เวลาได้รับใบสั่งมาอ้าวใครเอารถไปขับอันนี้ก็ต้องไปหาดูนะว่าให้รถใครขับไป
ใครเขาไปเอาไปใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือแล้วข้างบนด้านขวาเนี่ยมันจะมีกำหนดอัตราค่าปรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไว้
อ๋อจะบอกไว้เสร็จสรรพเลยอ่า
ใช่ครับอันนี้อาจจะปรับห้าร้อยบาท
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะปรับสองร้อยนะครับเพราะว่าอัตราค่าปรับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดขึ้นมาใหม่นี่นะครับคือมันกำหนดอัตราค่าปรับขั้นต่ำไว้นะครับตั้งแต่สองร้อยถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะปรับบางข้อหาปรับสี่ร้อยนะครับบางข้อหาปรับห้าร้อย
ค่ะ อืมสมมุติถ้าเราได้รับแล้วก็มีค่าปรับระบุเอาไว้เป็นจำนวนเงินนี้ชัดเจนอันนี้ต้องจ่ายตามนี้ใช่ไหมคะต่อรองไม่ได้
นะครับ ใช่ครับ
หรือจะสามารถต่อรองได้
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไปชำระค่าปรับที่สถานีตำรวจท้องที่ที่ออกใบสั่ง
ค่ะ
นะครับเจอพบพนักงานสอบสวนนะครับเราอาจจะคือค่าปรับเนี่ยมันกำหนดโดยกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ตามพรบจราจรทางบกนะครับซึ่งกำหนดสมมติว่าเขากำหนดไว้ว่า
ค่ะ
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อ่าใช้คำว่าไม่เกินหนึ่งพัน
ใช่
บาทก็อยู่ที่ดุลพินิจ
ครับ ใช่ครับ
ของพนักงานสอบสวน
ใช่ครับตอนนี้พอสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกข้อกำหนดมานะครับข้อกำหนดนี้อาจจะบอกว่าปรับตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อย
ค่ะ
ถึง หนึ่งพัน
อาจจะมีขั้นต่ำ
ใช่นะครับพอมีขั้นต่ำปั๊บพนักงานสอบสวนก็ปรับตามอัตราขั้นต่ำ
อืม ขั้นต่ำค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ก็ก็มีความเห็นแย้งว่าพระราชบัญญัติจราจรทางบกมันเป็นกฎหมาย
ค่ะ
นะครับข้อกำหนดของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการกำหนดอัตราค่าปรับเนี่ยมันเป็นกฎหมายลูก
ค่ะ
นะครับพนักงานสอบสวนก็ยังมีอำนาจอยู่ในเรื่องที่จะทำการว่ากล่าวตักเตือนก็ได้
อืม
นะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่เราไปรายงานตัวต่อ พนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุ
ค่ะแล้วปฏิเสธได้ไหมคะ
นะครับก็ ปฏิเสธในใบสั่งที่แบบใหม่ออกมาเนี่ยนะครับเขาก็จะกำหนดในเรื่องเพิ่มช่องมา
ค่ะ ค่ะ
ช่องให้ปฏิเสธนะครับปฏิเสธว่าหนึ่ง
อ๋อ ถ้าเราไม่ยอมรับข้อกล่าวหานั้นว่าเราไม่ได้ไม่ได้ผิด
ใช่ ครับคือปฏิเสธเขาจะมีช่องให้ติ๊ก
ค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้ขับขี่ช่องแรกอาจจะบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ขับขี่
ค่ะ ค่ะ
ช่องที่สองก็คือ รถคันเกิดเหตุไม่ใช่รถ ที่ที่เป็นเป็นรถของเขาอาจจะมีการสวมทะเบียน
อืม อ๋อค่ะ
ดังนี้
ค่ะอันนี้คือสามารถปฏิเสธได้
ก็ได้ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหา
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งทางไปรษณีย์นะครับหรือนำใบสั่งเนี่ยมารายงานตัวมาพบเจ้าที่ตำรวจที่ออกใบสั่งหรือพนักงานสอบสวน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วพนักงานสอบสวน
ภายใน ภายในสิบห้าวัน
ภายในสิบห้าวัน
เขากำหนดไว้เลย
ค่ะ
ภายในสิบห้าวันถ้าปฏิเสธ
ค่ะ
นะครับ
แล้วขั้นตอนพนักงานสอบสวนทำยังไงต่อ
ถ้าสมมติปฏิเสธนะครับพนักงานสอบสวนต้องทำเป็นสำนวนการสอบสวน
ค่ะ ค่ะ
ในคดีใบสั่งนี้นะครับขั้นตอนก็อาจจะไปดูที่เกิดเหตุนะครับว่าสมมติว่ามีการขับรถคล่อมเลนนะครับเปลี่ยนช่องทางเดินรถก็ไปดูเครื่องหมายจราจรในพื้นพื้นที่ผิวการจราจรมีไหมเครื่องหมายเตือนตามริมถนนมีไหมอันนี้ต้องไปดูนะครับแล้วก็ต้องสอบปากคำเจ้าที่ตำรวจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ออกใบสั่ง
อืม
นะครับว่าวันเวลาเกิดเหตุนั้น ผู้ต้องหาหรือผู้ขับขี่เนี่ยกระทำความผิดในลักษณะอย่างไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นรูปแบบใหม่นี้ก็เรียกว่าให้สิทธิ์กับผู้ที่ถูกออกใบสั่ง
ครับ
นะคะว่าถ้าคิดว่าไม่ไปทำไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะปฏิเสธได้
ครับ
ค่ะก็เข้าสู่กระบวนการ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ครับสามารถปฏิเสธได้อันนี้คือแบบใหม่ที่ออกมา
ต่อไป ค่ะ ค่ะ ที่เพิ่มมาค่ะ
ที่เพิ่มมานะครับแล้วก็จะมีบาร์โค้ดบาร์โค้ดเนี่ยเราสามารถยิงเข้าไปเพื่อจะทราบรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับใบสั่งมันจะมีคำเตือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วคำแนะนำนะครับคำแนะนำก็คือได้รับใบสั่งแล้วต้องทำยังไงหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม
อ๋อของเดิมไม่มี
นะครับแล้วก็ ของเดิมก็มีแต่ไม่ละเอียดนะครับหรือ
ไม่ละเอียดค่ะ
ของใหม่เนี่ยมันจะเป็นสองภาษาก็คือภาษาไทยกับภาษากลางก็คือภาษาอังกฤษ
ค่ะ อ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือใบสั่งแบบใหม่
ค่ะที่จะเริ่มใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนตอนนี้ยังเป็นใบเก่าอยู่
ใบเก่าใช้ถึงสิ้นเดือนตุลา ก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลา
ค่ะ
ขับไปเก่าก็ยังใช้ได้อยู่
ค่ะ
นะครับ
แต่อย่างที่บอกไปค่าปรับเนี่ยมันจะต่างจากเดิมแล้ว
ใช่ครับ
เอาที่เรื่องของใบสั่งหมดได้ยังคะที่มีเพิ่มเติมขึ้นมานอกจากช่องปฏิเสธแล้ว
ครับก็คือเดี๋ยวผมสรุปสาระสำคัญของราชกิจจาก่อนนะครับราชกิจจาได้ประกาศนะครับเขาเรียกว่าประกาศที่เขาประกาศไปก็คือประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กับคำเตือน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องการกำหนดแบบใบสั่งเจ้างานจราจรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็คือมีผลใช้บังคับหนึ่งพฤศจิกายนตามที่บอกนะครับปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แบบใบสั่งมีสองแบบ
ค่ะ
นะครับก็คือแบบที่หนึ่งก็คือใบสั่งเจ้างานจราจรสำหรับให้กับผู้ขับขี่นะครับผูกหรือแสดงไว้ที่รถอันนี้นะครับแบบแรกก็จะมีขนาดความกว้างความยาวนะครับแล้วก็หนึ่งชุดจะมีสี่แผ่นนะครับสี่แผ่นนะครับแผ่นที่หนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับสีขาวนี่ก็จะเป็นที่มอบให้กับผู้ขับขี่หรือผูกไว้ที่รถนะครับหรือแปะไว้ที่รถ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แผ่นที่สองนี่เป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่ก็จะส่งให้หน่วยงานที่มีอำนาจเปรียบเทียบปรับนะครับเพื่อนำมาบันทึกข้อมูลนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ของระบบสารสนเทศกลางนะครับที่เชื่อมโยงข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอันนี้คือใบที่สองนะครับแผ่นที่สองเป็นสีเหลืองนะครับแผ่นที่สามเป็นสีชมพูนะครับเป็นสีชมพูเนี่ยใช้สำหรับมอบให้กับพนักงานสอบสวน
อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับคือพนักงานสอบสวนเขาจะมีแผนกคดีเขาจะรวบรวมไว้นะครับแล้วก็แผ่นที่สี่เป็นสีฟ้านะครับใช้เป็นสำเนาคู่ฉบับเก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับผู้ออกใบสั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน แบบที่สองนะครับแบบที่สองก็คือใบสั่งเจ้างานจราจรสำหรับส่งทางไปรษณีย์
ค่ะ
นะครับก็จะมีขนาดความกว้างความยาวนะครับมีรายละเอียดเป็นไปตามที่แนบไว้ประกาศท้ายพระราชบัญญัตินี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แบบที่สองนี่คือใบสั่งส่งทางไปรษณีย์จะมีสองแผ่นนะครับแผ่นแรกก็
ค่ะ
จะส่งทางไปรษณีย์แผ่นหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เป็นคู่ฉบับไว้เป็นหลักฐานหนึ่งแผ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับใบสั่งที่ส่งทางไปรษณีย์นะครับเมื่อผู้ขับขี่ได้รับแล้วนี่นะครับก็ตรวจดูว่า
ค่ะ
มันจริงหรือเปล่าเราขับรถไปจริงไหมมีใครขับรถเราไปไหมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็จะกำหนดจำนวนค่าปรับไว้นะครับแล้วก็วันเวลาที่ให้ชำระค่าปรับไม่เกินวันที่เท่านั้นเท่านี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือใบสั่งที่ส่งทางไปรษณีย์
อืม
ครับ
ทีนี้ใบสั่งเมื่อได้รับมาแล้วเนี่ย ก็ไปชำระตามกำหนด
ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเกินกำหนดชำระล่าช้า เป็นไงคะ
อาจจะ
บางคนอาจจะยังไม่ทราบ
ถ้าถ้าเกินกำหนดนะครับมันจะมีอีกข้อหาหนึ่งนะครับก็คือชำระล่าช้านะครับก็คือชำระค่าปรับล่าช้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือผลพอได้รับใบสั่งเนี่ยบางคน นะครับบางบางคนที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ว่าเฮ้ยไม่ต้องไปชำระนะครับเพราะว่าใบสั่งมันมีอายุแค่หนึ่งปีพอหนึ่งปีมันจะล้างอีกใช่
ค่ะ อืมเดี๋ยวก็ปล่อยให้หมดอายุความอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
มันล้างไหม
ไม่ล้างครับไม่ล้างครับ
ไม่ล้างนะคะ ยังอยู่ในระบบ
ครับ
ค่ะ
ผลของการไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่งนะครับอันแรกเลยถูกตัดคะแนน
ค่ะ อ่า
นะครับถูกตัดคะแนนหนึ่งคะแนนเพราะปกติแล้วเนี่ยทุกคนในใบขับขี่เขาจะมีแต้มหรือคะแนนเนี่ยสิบสองคะแนน
อืม ค่ะ เรียกว่าโดนตัดแต้ม เหมือนโดนตัดความประพฤติอะไรเงี้ยนะค่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าโดนตัดแต้มหมดแต้มหมดนี่นะสิบสองคะแนนเขาห้ามห้ามขับรถ
ค่ะ ห้ามขับรถเลยอืม
ครับก็คือต้องไปอบรมเพื่อเอาแต้มกลับคืน
ค่ะ
อันนี้มันเป็นระเบียบที่ตามกฎหมายใหม่
อืม
นะครับแล้วก็ที่สองผลกระทบที่สองที่ไม่ชำระใบสั่งก็คือ
ค่ะ
การชำระภาษีประจำปีนะครับสมมติว่าเราจะต่อภาษีรถยนต์ประจำปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราไปที่ขนส่งนะครับเขาก็จะกดดูทะเบียนรถเรานะครับขนส่งก็กดดูทะเบียนรถเราปรากฏว่าปื๊ดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ใบสั่งห้าใบ
ค้างอยู่เยอะเลย
ใช่
อันนี้ก็ต่อภาษีไม่ได้
ต่อได้คือทางขนส่งเนี่ยเขารับ
ค่ะค่ะ
เขารับต่อภาษีแต่เขาจะออกใบใบแผ่นป้ายวงกลมเนี่ยชั่วคราว
อืม
แบบชั่วคราว
ค่ะ
นะครับซึ่งมีอายุการใช้งานแค่สามสิบวัน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ก็ต้องไป
ถ้า
ไปเสียค่าปรับให้ถูกต้องก่อน
ไปเสียค่าปรับแล้วก็ย้อนกลับมาอีกเพื่อที่จะมาล้างใบสั่งที่กรมการขนส่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้แผ่นป้ายภาษีเนี่ยของจริงมาติดรถ
ค่ะ อืม แต่ค่าปรับล่าช้านี่คิดดอกเบี้ยไหมคะ
ไม่ไม่หรอกครับ
<chuckles>
มันเป็นข้อหาหนึ่งนะครับข้อหาหนึ่งที่เขาอาจจะไปกระทำความผิดใหม่แล้วก็มีใบสั่งซ้อนกลับมาเป็นใบที่สองใบที่สามนะครับอันนี้ก็ต้องไปล้างใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามก่อนนะครับอันนี้ก็คือกรณีที่ไม่ชำระค่าปรับหรือชำระค่าปรับล่าช้านะครับแต่บางครั้งเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็จะว่ากล่าวนะครับอาจจะล่าช้าอาจจะว่ากล่าว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 อา ค่ะ
ด้วยประชาชนอาจจะอ้างเหตุผลความจำเป็นนะครับเราก็จะไม่ปรับเพิ่ม
อืม นะคะ ก็ใช้ดุลพินิจนะคะก่อนจะให้ใบสั่งก็อาจจะมีการตักเตือนก่อน
ใช่
ถ้าเป็นความผิดเล็กน้อย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของหลักเกณฑ์ของค่าปรับใช่ไหมคะ ที่ต่างจากเดิม
ครับ
นะคะ มีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างหลักเกณฑ์นะครับในข้อหาที่ที่พื้นฐานนะครับก็จะกำหนดค่าปรับไว้นะครับอย่างเช่นขับรถผ่าไฟแดงอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่มีขั้นต่ำนะผ่าไฟแดงเนี่ยเป็นความผิดที่ฝ่าฝืนร้ายแรงก็จะปรับไม่เกิน
ค่ะ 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 ค่ะ
หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน บาทนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับหรือกรณีความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับอาจจะปรับ
ค่ะ
สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับซึ่งอัตรา
อ่าไม่เกินห้าร้อย บาทค่ะ
ครับซึ่งอัตราเหล่านี้จะมีกำหนดไว้ในตารางนะครับตารางการกำหนดอัตราค่าปรับความผิดกฎหมายจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่ง
อืม ค่ะ อันนี้ประชาชนสามารถที่จะ ดูได้ที่ไหนคะ
ก็คือในเว็บไซต์มีนะครับหรือในสถานีตำรวจนะครับสถานีตำรวจก็จะมีติดไว้ตรงเปรียบเทียบปรับนะครับมี
ค่ะ ค่ะ อ่าก็คือแจ้งให้เห็นเลยนะคะว่าถ้าความผิดข้อหานี้ข้อหานี้ปรับเท่าไหร่ขั้นต่ำเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อย่างเช่นบอกไปไม่สวมหมวกนิรภัย สี่ร้อย ไม่เกิน ห้าร้อย ใช่ไหมคะ
ครับ
จอดรถในที่ห้ามจอดก็ สี่ร้อย ไม่เกิน ห้าร้อย เหมือนกัน
ครับ
นะ ก็คือมีขั้นต่ำ
มีขั้นต่ำครับมีกำหนดขั้นขั้นต่ำไว้นะครับ
อืม ค่ะขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด ห้าร้อย ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน
ครับ
ค่ะ ฝ่าไฟแดง ห้าร้อย ไม่เกิน หนึ่งพัน
ครับ
หมายความว่าตรงนี้ก็ยังอยู่ดุลพินิจของ
คือถ้ากำหนดขั้นต่ำไว้เนี่ยส่วนมากการกำหนดอัตราขั้นต่ำไว้เนี่ยเพื่อสะดวกในการชำระทางไปรษณีย์ก็คือใบสั่งทางไปรษณีย์
เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะชำระโดยบัตรเครดิตหรือชำระโดยการซื้อตั๋วแลกเงินหรือธนาณัตินะครับพอไปยื่นปั๊บเนี่ยที่ไปรษณีย์เขาก็จะมีนะครับแต่ทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องมาดูในอัตราค่าปรับเพราะในใบสั่งเขากำหนดอัตราค่าปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในช่องบนขวาสุดเนี่ยปรับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ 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 อ่า
ประมาณนั้น
นะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ใช้รถใช้ถนนนะคะ ให้ถูกกฎจราจรแล้วกันนะคะ แต่ว่าบางจังหวะเนี่ยมันก็อาจจะหมิ่นเหม่นะว่าผิดไม่ผิดหรือยังไงอย่างไรนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็รีบไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะบางทีอาจจะมีการแซงกันอะไรกันนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
หรือว่าเพื่อนก็ต่อแถวขึ้นสะพานอยู่นี่มาจากไหนไม่รู้แซงออกมาแล้วทีนี้ก็ปาดนะคะ จะขึ้นสะพาน อันนี้โดนตำรวจเรียกเลย
ครับก็คือทุกวันนี้มันมีกล้องทุกแยกนะครับมีกล้องถนนตามถนนเนี่ย
นะมีเห็นบ่อยๆอ๋อ อันนี้แหละค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยเดี๋ยวนี้ตำรวจจราจรหายไปไหนไม่เห็นเลยนะคะเขาใช้กล้องแทนแล้วนะคะ
ครับ ใช้ใช้กล้องนะครับกล้องในการตรวจสอบและก็จับกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็คืออย่างที่ว่าการเปลี่ยนช่องทางเดินรถหรือการซอกแซกไปตามนั่นต่างๆมันก็จะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับรถคันที่วิ่งเข้ามาวิ่งทางตรงเนี่ยนะครับพอเรายื่นหัวออกไปหักหัวรถออกไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็จะชนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอืม ค่ะ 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 อืม บางคนก็บอกว่า อ้วไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย หรือบางทีจอดรถแป๊บเดียว ตรงนี้แหละมันทำให้การจราจรติดขัดอย่างมากเลยนะคะ
ครับ
บางทีขับขับ โอ้ มันติดอะไรนะข้างหน้าเนี่ย โอ้ ไปไปมา อ้าว มันมีรถจอดอยู่ริมทางแค่นั้นเอง
รถจอด
ทำให้รถติดมากเลยในช่วงชั่วโมงที่รถบนท้องถนนเยอะๆนะคะ
ครับ ครับ ก็คือสาเหตุของรถติดนะครับก็คือสาเหตุแรกก็คือในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางช่องทางเดินรถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถนนอาจกำลังก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับอาจจะก่อสร้างเลนหนึ่งแล้วเปิดวิ่งให้สองเลนมันก็จะทำให้บีบช่องการจราจรนะครับจากที่วิ่งได้พร้อมกันเนี่ยสามช่องทางสามคันพอไปถึงจุดที่กำลังก่อสร้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางนะครับก็จะวิ่งได้แค่สองคัน
เออกลายเป็นคอขวดเลยนะคะ
คอขวดใช่ใช่ครับ
เนี่ยนะคะปัญหาการจราจรก็ยังแก้ไม่ตกนะคะ โดยเฉพาะถ้าช่วงไหนนี่มีฝนตกลงมาถนนนี่กลายเป็นคลองเลย
ครับ ฝนตก ใช่ใช่ครับฝนตกนี่มันเป็นสาเหตุหนึ่งของอุบัติเหตุนะครับก็คือกรณีที่ชนท้ายกัน
<laughs> นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ชนท้ายกันเนี่ยกว่าจะแยกรถออก
อืม
นะครับออกได้บางครั้งเนี่ยรถคันเกิดเหตุอาจไม่มีประกัน
ค่ะ
หรืออาจมีประกันแต่ชาวบ้านก็ยังเข้าใจว่าต้องรอประกันมาดูก่อนนะครับซึ่งความจริงเนี่ยไม่จำเป็นนะครับทุกวันนี้เรามีสมาร์ทโฟนเรามีกล้องถ่ายรูปนะครับเราโทรแจ้งประกันแล้วก็บอกกันว่ารถมันติดนะผมจะถ่ายรูปแล้ว
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ถ่ายรูปเอาไว้
เคลื่อนย้ายรถไว้ริมถนนเพราะว่าชาวบ้านรถมันติด
ค่ะ อา
อย่างนี้มันขึ้นอยู่การประสานงานของเรานะครับบางคนเนี่ยบอกอุ้ยอย่าเคลื่อนย้ายรถเดี๋ยวรอประกันก่อน
อืม อา ค่ะ
เดี๋ยวประกันมาถ้าเราไปเคลื่อนย้ายรถเดี๋ยวประกันไม่จ่าย
ค่ะ อันนี้อ้างไม่ได้แล้วนะคะ
คือคือชาวบ้านเขาเข้าใจอย่างนั้นนะครับเข้าใจอย่างนั้นก็คือบางครั้งเนี่ยเซอร์เวย์ของประกันมาดูที่เกิดเหตุเนี่ยเขาก็จะถือยึดถือตามตามเขาเรียกว่าหลักเกณฑ์หรือระเบียบในการทำงานของเขา
<chuckles> ค่ะ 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 อืม
ว่าเมื่อรถชนแล้วอยากเคลื่อนย้ายรถนะพอเขามาดูแล้วเคลื่อนย้ายรถเขาก็จะงอแงแหละงอแง
ค่ะ อา ค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถคุยกันได้นะถ้าคุยกับคุยให้รู้เรื่อง <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ ครับก็คือโทรบอกเขาก่อน
ค่ะ
ว่ารถติดผมก็จะย้ายรถนะอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่การประสานงานนะครับ
ค่ะ อืม แต่ถ้าชนกันนะเล็กๆน้อยๆไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตอะไรนะ ก็เป็นเรื่องของประกันของแต่ละฝ่ายไม่ต้องเรียกตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ มันเคยมีโครงการหนึ่งโครงการแลกใบเคลม
ค่ะ
นะครับรถสองคัน ชนกัน
ค่ะ
นะครับถามพี่มีประกันไหม
ค่ะ
มีมีประกันไหมอ่ามีก็แลกใบเคลมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาใบเคลมไปติดต่อซ่อมนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องถึงตำรวจไม่ต้องถึงเซอร์เวย์
อืม นะคะ ค่ะ อา
ครับ
นะคะ อ่า ทางที่ดีก็ใช้รถให้ถูกกฎจราจรอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ใบสั่งใหม่นั้นคือเริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน แต่ค่าปรับใหม่เนี่ยมีผลแล้วตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะอ่า วันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะ
ครับ
ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของใบสั่งในรูปแบบใหม่ว่ารูปลักษณ์หน้าตาเป็นอย่างไรนะ แล้วค่าปรับเป็นอย่างไรนะ สนใจก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณกับค่ะ สวัสดีค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ติดตามกฎหมายน่ารู้ได้เป็นประจำทาง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับผู้กำกับลาไปก่อน สวัสดีค่ะ